กลับมาอีกครั้งกับซีรีส์ Blaster Master สานต่อการผจญภัยของเจสันกับอีฟพร้อมกับกบและรถถังของเขา เกมนี้ลงให้กับเครื่อง PlayStation โฟร์ Nintendo Switch และ PC นะครับ Blaster Master Zero 3 เปิดเรื่องโดยเจสันและอีฟได้กลับสู่ดาว Sophia แต่เขากลับถูกโจมตีและถูกยัดเข้าคุก อย่างไรก็ตามเจสันไม่ใช่คนที่จะเสียเวลารอ จึงใช้โอกาสนี้จัดการกับ G-Sophia ที่ถูกปลดออกจากการอัปเกรด สิ่งนี้นำเขาไปหาเคน ซึ่งเผยให้เห็นว่าอีฟอยู่ในจุดที่เลวร้ายเมื่อเซลล์กลายพันธุ์โจมตีร่างกายของเธอ หากพบว่าเธอเป็นสาเหตุของการบุกรุกของดาว Sophia กลายพันธุ์อย่างกระทันหัน เคนจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องฆ่าเธอ อย่างไรก็ตามอีฟหนีไปได้ เจสันจึงออกเดินทางเพื่อค้นหาเธอตามเรดาร์ที่จะนำไปยังตำแหน่งของเธอ สิ่งที่ค้นพบก็คือ ดี เอ็น เอ ของเธอได้รับผลกระทบจากเรดาร์ อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกับความคืบหน้าเนื่องจากพื้นที่ต่างๆจะถูกปิดกั้น เว้นแต่ว่าเราจะมีการอัปเกรดที่เหมาะสม มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การแสวงหาการอัปเกรดที่จำเป็นเท่านั้น เนื่องจากผู้เล่นสามารถท้าทายตัวเองได้โดยผ่านดันเจียนเสริมที่มีความเสี่ยงสูง แต่ละชั้นจะทดสอบทักษะของเราและเราสามารถออกจากตอนท้ายหรือไปที่ชั้นถัดไปก็ได้ จีโซเฟียกลับมาใช้ทักษะการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐาน อย่างไรก็ตามการอัปเกรดเจ๋งๆบางอย่างกำลังรออยู่ข้างหน้านำเสนอวิธีที่ไม่เหมือนใครในการจัดการกับศัตรูและข้ามผ่านด่านต่างๆ นี่คือเกมแพลตฟอร์มแอคชั่นที่ไม่ยอมใครง่ายๆตั้งแต่ช่วงแรกๆ เราจะพบว่าเกมนี้มันไม่ง่ายเลย กับดักมรณะศัตรูหลายประเภทและดันเจียนปริศนาที่ขวางทางไม่ให้เราไปเจออีฟ แง่มุมที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือ portal มิติที่เราสามารถเข้าไปได้ สิ่งเหล่านี้ปรากฏอยู่ทั่วแผนที่และส่งเราไปสู่อีกโลกหนึ่ง การควบคุม G-Sophia ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป G-Sophia ไม่ใช่ช่างประปาอิตาลีหรือเครื่องบินทิ้งระเบิดสีน้ำเงิน มันเป็นรถถัง เราอาจต้องใช้เวลาสักครู่ในการปรับให้เข้ากับการควบคุมแบบลอยตัวเหล่านี้ แต่สามารถปลดล็อกการอัปเกรดที่สามารถติดตั้งขาแมงมุมได้ และสิ่งต่างๆก็จะจัดการได้ง่ายขึ้น ศัตรูในเกมพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อทำให้เรารู้สึกท้าทาย ศัตรูจะทำทุกทางให้ผู้เล่นตาย ไปจนถึงการรุมตืบ เราอาจจะสนุกกับการหาวิธีจัดการพวกมันก็เป็นได้ นอกเหนือจากการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องของ G-Sophia แล้ว เจสันยังสามารถสวมใส่อาวุธต่างๆในสนามรบได้ โดยทั่วไปแล้วศัตรูจะอ่อนแอที่สุดสำหรับอาวุธบางประเภท ดังนั้นการเล่นกับพวกมันจึงเป็นสิ่งจำเป็น เราอาจใช้ hotkey ได้ โดยอาวุธสองอันที่ปุ่มไหล่ของเราพร้อมกับอาวุธที่ติดตั้งเพื่อใช้อาวุธสามชิ้นในแต่ละครั้ง ท่าที่ดีที่สุดที่จำเป็นต้องทำให้สมบูรณ์แบบก็คือ Blast Counter ซึ่งจำเป็นสำหรับ dungeon และบอสเหมือนกัน สิ่งนี้จะปรากฏเป็นเป้าหมายของศัตรู และด้วยการกดปุ่ม เจสันจะเหวี่ยงเข้าและสร้างความเสียหาย นอกจากนี้ยังสามารถล่ามโซ่ไว้ด้วยกันสำหรับศัตรูหลายตัว สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวละครอื่นๆจะเข้าร่วมกับเจสัน ซึ่งบางคนก็เป็นศัตรูในภาคก่อนๆ พวกเขาอาจให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องราวเพิ่มเติม และให้ยืมพลังบางส่วน เราจะพบวิธีใหม่ๆในการจัดการกับการต่อสู้อย่างต่อเนื่อง และนั่นจะดำเนินต่อไปจนจบ อย่างไรก็ตาม เราจะต้องการเดินทางกลับและเลือกสิ่งของที่เราอาจทิ้งไว้เบื้องหลัง Blaster Master Zero 3 เป็นเกมแอคชั่นสองมิติที่สวยงาม การออกแบบด่าน การระเบิด และบทสนทนาทั้งหมดยังคงไว้ซึ่งรูปลักษณ์แบบคลาสสิก ดนตรีประกอบก็เข้ากับเกมได้ดี แม้ว่าความท้าทายของเกมจะตกอยู่ในระดับยาก ผู้เล่นสามารถโต้ตอบกับจุด checkpoint ได้ตลอดทั้งเกม อย่างไรก็ตาม การโต้ตอบครั้งแรกจะเซฟสถานะของเกมปัจจุบัน และเราจะไม่สามารถโต้ตอบกับจุด checkpoint นั้นได้อีก Blaster Master Zero ทรี เป็นเกมที่เหมาะสำหรับแฟนๆซีรีส์นี้อย่างมาก แต่ขอแนะนำให้กลับไปเล่นภาคก่อนๆก่อน เนื่องจากเกมนี้ค่อนข้างจะยากกว่าภาคก่อนๆอยู่มาก เกมนี้จะทดสอบทักษะแอคชั่นสองมิติของเราอย่างเต็มที่ ด้วยการอัปเกรดที่ไม่ซ้ำใครสำหรับทั้งเจสันและจีโซเฟีย ผ่านแพลตฟอร์ม dungeon และบอสที่ยากโคตร อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นรางวัล เราจะได้ชมตอนจบที่น่าทึ่งของการเล่าเรื่องที่เหนือชั้น เกี่ยวกับชายคนหนึ่งชื่อเจสันที่ตามกบชื่อเฟร็ดเข้าไปใน portal ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปรีวิวเกมใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ สวัสดีครับ